รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีนั่นเนี่ยเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา กราบเรียนบรรดา ท่านผู้หลักผู้ใหญ่ที่รักและเคารพทุกท่านนะครับที่สละเวลาอันมีค่านะครับมาร่วมงานพิธีมงคลสมรส ระหว่างคู่บ่าวสาวแล้วก็ขอประกาศสักนิดหนึ่งนะฮะสำหรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้ใครที่ใส่ซองมา500 บาทนะครับเรามีถุงพลาสติกให้นำกับข้าวกลับบ้านได้นะฮะ ส่วนใครที่ใส่มา50 บาทหรือ100อย่านำกับข้าวออกจากสถานที่เด็ดขาดนะครับเรามีเจ้าหน้าที่ดักตรวจนะฮะถ้ารู้เราตบและยึดอาหารด้วยนะครับ
ดีรอบคอบครับรอบคอบ
เข้าใจนะฮะอ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับขอเชิญท่านประธานในพิธีในวันนี้ขึ้นมากล่าวเป็นเกียรติในงานนะครับคุณแมนชายครับเชิญครับ
เดี๋ยว ทำไมแต่งตัวแบบนี้อ่ะ
เพื่ออะไรครับ
อ๋อมันต่อเนื่องกันฮะไปงานฝังลูกนิมิตมาครับ
ลูกนิมิตที่เป็นกลมๆ
ลูกตานิมิตเขาตาย ไอ้คนตายมันชอบลิเก เลยไปเล่นหน้าศพเขา
เล่นหน้าศพ
เจ้าบ่าวเจ้าสาว มาพบรักกันที่ปากน้ำโพ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ฮะ
ป้ายรถเมล์ครับ
ป้ายรถเมล์ก็เลยมาจัดงานกันที่นี่ผมก็จะอวยพรเป็นเสียงเพลงก็แล้วกัน
ครับ
ฉันเองต้องถูกญาติเธอกีดกัน
แต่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 
เพราะตัวฉันมันพิการอย่างนี้
พอ
เล่นเสียง
ทำไมร้องทุกกลภาพขนาดนี้อ่ะ
ทำไมอ่ะ
นี่ถ้าไม่ห้ามคงต้องมีต่อแน่เลย
ต่อยังไง
โดน RPG วิ่งหนีไม่ทัน มันพุ่งชน
อะ
ทั้งเจ็บทั้งใจและกาย ช่วยต่อให้ยาวกว่าเก่าเถิดหมอ
เพลงอะไรกันเนี่ย
ต่ออะไรครับ
ต่อแขนต่อขา
อ๋อ
ไม่เอาเพลงนี้มันไม่ดี
เปลี่ยนเพลงครับ
ไม่ชอบเหรอ
เปลี่ยนเพลงค่ะ
เอาเพลงอะไรที่มันเป็นมงคลกว่านี้ครับ
ใช่
ไปเถิดทั้งคู่ ไปสู่ประตูสวรรค์
โอ้ย
โอ้ยลุงค่ะมันดูแบบว่าเหมือนแบบอกหักยังไม่รู้อะค่ะเอาแบบมงคลมงคลน่ะ
อ๋อ เอาสนุกสนุกดีกว่า
ครับผม
ดีครับท่าน
ต้องมีความสุขด้วย
ครับผม
ใช่
เกียมเพราะจนละเป็นคนยังค้าละเกิดละเป็นชาชาเงินก่อนนะเมืองไทย
นี่โอ้โห
ทำงานทำเยอะ
ครับนี่ร้องซะไม่มีฐานะเลยนะเนี่ย
มันไปอ่ะ
ท่านครับผมว่าถ้าไม่กล่าวอะไรถ้าจะร้องเพลงอย่างเดียวผมว่าไปนั่งทานอาหารที่โต๊ะดีกว่านะครับ
นี่ผมเป็นประธานคุณกล้าไล่ผมเหรอ
คุณแค่ประธานเดี๋ยวมีพวกผู้หลักผู้ใหญ่ใหญ่กว่าคุณอีกที่ขึ้นมากล่าวคุณจะเดินไปนั่งเองหรือจะให้ผมถีบไปฮะ
อ๋อ
แต่งตัวก็ไม่น่าเคารพโอ้โห
จะได้รู้ว่ากล้าไล่
เดี๋ยวมาตบเลยยึดเสื้อเพชรเดี๋ยวก่อนที่หลังใครแต่งงานนะฮะอย่าเชิญไปนะครับ อ่ะก่อนอื่นนะฮะก่อนที่จะเชิญผู้หลักผู้ใหญ่อีกหลายๆท่านนะครับ
ครับ
ขอเชิญเจ้าสาวตรงนี้หน่อยนะฮะ อยากจะถามความรู้สึกของเจ้าสาวคุณกระเช้าครับ
ค่ะ
คุณไปพบเจ้าบ่าวแล้วเจอกันที่ไหนแล้วมาตกหลุมรักกันยังไงช่วยบอกให้กับ ท่านผู้เกียรติที่มาร่วมงานได้รับทราบหน่อยครับ
ค่ะก่อนอื่นนะคะก็ต้องบอกก่อนค่ะ
ครับ
ว่าหนูไปเจอกับพี่ลำดำก็คือที่ป้ายรถเมล์ค่ะ
แห่งนี้นะฮะ
ใช่ค่ะคือพี่ลำดำเนี่ยเขาก็เหมือนตามชื่อเขาเลยนะคะ
ล่ำซ้ำคือรวยนะ
ล่ำค่ะ
ล่
ล่ำเขาล่ำมากเลยค่ะ
ำซ้ำ
คือหุ่นเขาล่ำค่ะเขามีกล้ามค่ะเขามีซิกแพคค่ะและที่สำคัญนะคะเขาเป็นคนที่ชอบดูแลตัวเองออกกำลังกายค่ะ
โอ้ ถูกต้องครับ
พอดึกๆนี่คือเขาจะติดไวน์ค่ะ
ไม่ ติดเวทติดเวท
อ๋อใช่ค่ะเขา
เล่นเวท
ติดเวทเล่นเวทใช่ค่ะ
ติดวาย ติดเวทออกกำลังกายไปติด
เขาติดมากค่ะการออกกำลังกายเล่นเวทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาเล่นกี่คู่ครับเวทเนี่ย
ก็แบบสองคู่
สองคู่
ใช่ค่ะ
เล่นยกอย่างนี้หรือว่ายกอย่างนี้อย่างนี้
โอ้ บางครั้งก็แบบทั้งสองมือเลย
โอ้
สองมือเลยสลับกันเลยค่ะแบบ
และยังไงฮะ
ก็ทีนี้นะคะกล้ามเขาก็หล่อแล้วนะคะทีนี้ที่สำคัญเลยค่ะเขาขี่เก่งค่ะ
เฮ้ยขี่อะไรครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์
โอ้ยขี่มอเตอร์ไซค์
เขาขี่มอเตอร์ไซค์เก่งมากเลยค่ะ
แล้วยังอะไรกันฮะ
อะไรคะ
คือยังไงคือมอเตอร์ไซค์คือคุณยังไม่ชอบตอนขี่หรอก
ใช่
คือชอบตอนขึ้นคล่อมครับ
เฮ้ย
เขาขี่ไทอัมค่ะเขาขี่ไทอัมแล้วเวลาเขาขึ้นคล่อมนะคะ
ครับครับ
<laughs> เขาทำอย่างนี้ค่ะ เขาคล่อมเก่งมากแล้วหล่อมากเลยค่ะ
ท่าสวย
ค่ะสวยค่ะ
แล้วไงต่อครับ
เขาก็แบบ <coughs> คือบางวัน
ขี่ไปไง
ช่วงเวลาขี่นี่เป็นไงฮะ
เว
ท่าเขาเป็นไงฮะ
ลาขี่ท่าเขาดีมากนะคะบางที
มีท่าอะไรไหมครับ
เขานั่งขี่แบบนี้ก็เท่แล้วบางทีเขานอนขี่ บางทีเขาแบบว่าตีลังกาขี่ก็มีค่ะ
มีอีก
ใช่ค่ะ
ตะแคง
ตะแคงขี่ก็มีค่ะ
ซ้ายขวาหน้าหลังโอ้โหท่าเยอะนะฮะ
ใช่ ท่าเยอะนี่ล่าสุดเลยค่ะเขาตีลังกาขี่นี่หัวไหล่หักเลยค่ะ
ครับ โอ้
มันอาจจะตกรถไปนิดนึงครับตรงนั้น
โอ้อันนั้น
ไม่ได้ระวังตัว
เล่นท่าเยอะไปหน่อย
ท่าเยอะครับ
นะครับ
ยังมีอีกค่ะ
อะไรที่ประทับใจครับ
เขาชอบเบิ้ลค่ะ
เอ้า ขับมอเตอร์ไซค์มันต้องเบิ้ลครับ
ใช่ค่ะเขาเบิ้ลเก่งมาก
เขาเบิ้ลบลิ้นเดียวหรือกี่บึ้นฮะ
โอ้ยหลายบลื้นเลยค่ะ
ยังไงฮะ
บลื้นบลื้นบลื้นอย่างนี้เลยค่ะ
โอ้ยเบิ้ลแล้วลากยาวด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ครับพอผมว่าคือเขาก็ชอบตรงผมชอบเบิ้ลครับ
สุดยอดครับ ดีมากเลยครับ
พอผมเบิ้ลเสร็จปุ๊บก็เขาก็ชวนไปถ่ายน้ำมันเครื่องอีกแล้วครับ
แน่ ปรบมือให้หน่อยเลยครับ เป็นคู่รักตัวอย่างจริงๆนะฮะ ต่อไปเราจะมาถามความรู้สึกและก็ความในใจของเจ้าบ่าวบ้างนะครับคุณล่ำซำ
ครับ ครับผม
คุณล่ำซำเจอเจ้าสาวที่เดียวกันหรือเปล่าที่ป้ายรถเมล์หรือเปล่า
ตอนนั้นคือยังไม่เจอที่เดียวกันครับ
ไปเจอที่ไหนฮะ
คือตอนนั้นคือขี่มอเตอร์ไซค์ไปด้วยกัน
อ๋อ
ผมขี่เขาซ้อน
อ่ะฮะ
ก็คือไปต่างจังหวัดนะครับ
ไปต่างจังหวัด
ก็ขับไปเรื่อยๆเห็นบรรยากาศมันดีปุ๊บแล้วทีนี้ขี่ไปฝนตก
เอ้า
ผมก็
แล้วมอเตอร์ไซค์ก็ต้องเปียกกันสิ
หลบเข้าไปในกระท่อม
เอ้ยบรรยากาศเหมือนหนังไทย
บรรยากาศมันหนังไทยพอมองไปมองมาเอ๊ะไม่รู้จะทำไงก็เลยมองตากันสองคน
เอ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
เขาก็ส่งตาปิ้งปิ้งปิ้งไอ้ผมก็ปิ้งปิ้งปิ้งแค่สายตาก็รู้กัน
เอาแล้ว
หลังจากนั้นผมก็เลยชวนเขาไป
ไปไหนต่อครับ
ชวนไป
ไปโรงแรม
กินก๋วยจั๊บกัน
ไป
ดึกๆมันก็ไม่มีใครมาขายผม
กำลังจะได้เข้าเข็มแล้วไปกินก๋วยจั๊บทำไม
เพิ่มพลัง
ไปกินเพื่อให้ร่างกายมันอบอุ่นโดนความร้อนเข้าไป
สร้างอุณหภูมิ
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 ใช่ใช่
แล้วยังไงต่อฮะ
หลังจากนั้นไม่คิดเลยนะครับว่าในกระต๊อบนั้นมันมีอะไรนะเขาเรียกว่าอุปอะไรนะอะไร
ครับ อุปกรณ์
อุปไม่ใช่อุปกรณ์
เตียงในพาน
ไม่ใช่ เตียงในพานมันคือยังไงครับ
เตียง คุณไม่รู้เหรอแหมคุณน่าจะรู้กับผมนะ เตียงในพาน
ไม่ใช่เตียงในพานมันเป็นเตียงไม้ธรรมดา
แค่เขาเรียกแค่
เป็นแค่อยู่แล้วก็
แค่ไหนฮะ
ประมาณแค่นี้ครับเนี่ย
เฮ้ย
แค่นี้เฉพาะที่เอาหัวหนุน
นี่แล้วไงต่อฮะ
พอเห็นว่าเอ๊ะแต่มันบรรยากาศดีผมก็เลยจะทำยังไงเลยผมก็เลยแบบคุยเขาเข้าไปขยับ
เฮ้ยเอาละเอาละ
เขา ขยับเข้าไปอย่างเงี้ยแล้วผมทำอย่างเงี้ยจึ๊ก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 
ปูไต
ปูไต่สักพักเขาวิ่งหนี
วิ่
วิ่งไปที่ประตู
งไปที่ประตูแล้วก็ออกไปถนนใหญ่
ล็อกประตูให้แน่นเลย เพราะว่ากลัวพวกงูพวกเสือมันเข้ามา
อันตรายเขาก็ระแวงอยู่
ใช่พอเขาล็อกประตูเสร็จปุ๊บผมก็ไม่รอช้าแล้วผมก็ดึงเข้ามาม้วนเลย
ปั๊บ
เข้ามาตรงนี้ปุ๊บ
อ้อมแขนเรา
เขาสะบัดตัวผมกระเด็นเลยปั๊บ
เอา
เขาวิ่งเข้ามาในห้องน้ำ
ขังตัวเองไว้
ล็อกประตู
ล็อกไว้
ผมเคาะป๊อกป๊อกป๊อกออกมาเถอะสักพักเขาก็เปิดประตู
แล้วเปิดประตูออกมาพร้อมกับคำว่าปล่อยฉันไปเถอะ
นุ่งผ้าเช็ดตัวผืนเดียว ดูสิ
ทำไมอย่างนั้นล่ะฮะ
เขาบอกอากาศมันร้อนเดี๋ยวมันจะหนาว อากาศมันร้อนมันหนาวมันหนาวมันหนาวคือถอดให้ร่างกายอุ่นเพราะเสื้อผ้ามันเปียก
อากาศมันร้อนเดี๋ยวมันจะหนาว
ขอโทษครับผมตื่นเต้น
ยังไง
อากาศ
มันร้อน
มันหนาว
อากาศมันหนาว
เสื้อผ้ามันเปียกเดี๋ยวปอดจะบวม
ได้
ผมก็ถอดเสร็จปุ๊บ
ผมพยายามจินตนาการตามคุณอยู่
ครับผมขอโทษทีพอมาแล้วปุ๊บเขาถอดมาเหลือผ้าเช็ดตัวผืนเดียว
ผืนเดียวแล้ว
ผมก็เลยไม่รู้ทำไงผมก็เลยดึงเข้ามาม้วนปั๊บปั๊บปั๊บเขา
เฮ้ยเอาแล้ว
เขาผลักผมกระเด็น
เอา
ผมก็เลยถีบเขาไปที่เตียงปั๊บ
เอาแล้ว
อันนี้มันถึงขั้นนี้แล้ว
พอล้มลงไปที่เตียงปั๊บ
ผมเขาปั๊บ
อุ้ยเหมือนท่าขี่มอเตอร์ไซค์เอาแล้ว
ใช่ แล้วผมก็เลยแบบเฮ้ยจะทำไงดีกดเลยกดมือขวาก
ดมือขวา
มือซ้ายเขาไปขวาโทรศัพท์ขึ้นมา
เอ้ยเขาโทรแจ้งตำรวจ
ไม่เขาถ่ายคลิปไว้
อยาก
จะได้ว่าเก็บเอาไว้ไงเผื่อมีอะไรจะได้ไปฟ้องตำรวจ
เขาก็กันเอาไว้เขาผู้หญิง
ใช่ผมก็เลยหยิบโทรศัพท์ตะคุยทิ้งไปปั๊บปั๊บผมกดสองมือเขาก็ดิ้นไปดิ้นไปดิ้นไปดิ้นมาดิ้นไปดิ้นมาคิดดูแรงหญิงหรือจะสู้แรงชาย
หลังจากนั้น
ผมก็ตกเป็นของเขา
เขาตกเป็นของคุณสิครับ
ตอนนั้นผมตกเป็นของเขาเพราะว่าวันนั้นกินก๋วยจั๊บไปเยอะไม่มีแรง
ปะโถ ไม่น่าเบิ้ลก๋วยจั๊บเลย
ใช่ครับ
โอ้โห ฟังประวัติของเจ้าบ่าวเจ้าสาวไปแล้วนะครับโอ้เป็นความรักที่ยิ่งใหญ่จริงๆ
ครับผม ครับผม
ขอให้รักครองรักครองเรือนกันนานๆงั้นเชิญคุณพ่อก่อนแล้วกันนะฮะ
แม่
คุณพ่อ
พ่อ
ใครอ่ะให้พูดอ่ะ
พ่อครับทางนี้ครับ คุณพ่อครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวกล่าวอะไรให้กับคู่บ่าวคู่สาวหน่อยนะครับ
เอาตะเกียบไปใส่เลยนะ
จะเล่น
เฮ้ย
ไม่เล่นแล้วทัก
แม่ชวนแม่คุณแม่ครับคุณแม่เจ้าสาวฮะขึ้นมากล่าวแล้วนะครับ คุณแม่ระวัง
แม่
นี่แม่กินยังไงผักกาดหอมติดแว่นติดเสื้อไปหมดแล้วเนี่ย
เห็นนะฮะคุณแม่โอ้โหนี่อะไรครับผักเผือกเต็มตัวไปหมดเลย
อร่อยโหนานจะได้จัดงานใหญ่ค่ะ
โอ้ดีใจที่ลูกสาว
โอ้ยดีใจค่ะ
แต่งงาน
ธรรมดาไม่ได้ดื่มขนาดนี้ละค่ะ
วันนี้ดีใจนะฮะ
จ้า
เชิญคุณแม่กล่าวอะไรให้กับลูกสาวแล้วก็ว่าที่ลูกเขยในอนาคตหน่อยครับ
จ้า
เชิญครับ
ฉันสวัสดีทุกคนนะคะสวัสดี ทุกท่าน
ไหวไหมเนี่ย ไม่ต้องย่อเยอะครับ
ที่มาในงานแต่งงานลูกสาวฉันดีใจมากค่ะวันนี้ไม่ต้องห่วงเต็มที่ไปเลย ลูกสาวฉันเนี่ยมีผัวเป็นตัวเป็นตนครั้งแรก
โอ้โห
ปกติเนี่ยโอ้โหไม่ซ้ำหน้าแล้วค่ะคุณขา ใครมาจีบมันก็ได้เขาหมด เนี่ย รถกฐินที่กูไอ้พระป่าไอ้พระป่าที่รถพระป่าไอ้รถบัสที่กรุงเทพนะเขามาทอดพระป่าที่วัดเนี่ยนะ
ครับเป็นไงฮะ
โอ้ได้กับเขาทั้งรถเนี่ยลูกฉันอะ
โอ้โห จริงเหรอฮะ
หัวมันทั้งรถ
มันตายแล้ว
เจ้าค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นตัวเป็นตนอันนี้มันไม่
ผ่าน
ว่าไม่ถือสา
ฉาบฉวย
ถือว่าบริสุทธิ์อยู่ค่ะ
อ๋อ
ก็ขอบคุณ
นี่รถทั้งพระป่าทั้งคันยังบริสุทธิ์อยู่อีกเหรอ
ทั้งคันค่ะทั้งคัน
ทางผ่านกับทางผ่าน
นั่นมันทางผ่านลูกสาวของฉันรับรองว่า
แม่ภูมิใจ
ลูกเขยฉันน่ะโชคดีไม่ต้องมาสอนแล้วลูกสาวฉันคล่องแล้วไอ้เรื่องแบบนี้เพราะมีผัวมาเยอะ
ดี มีความรู้
ดีใจด้วยนะลูกนะ
ครับ คุณเจ้าสาวไม่อายมั้งเลยเหรอฮะคุณแม่พูด
เห็นแม่ภูมิใจหนูก็ดีใจไง
ครั้งแรกเป็นไงฮะครั้งแรก
ปวดเจ็บปวดรวดร้าว
ครั้งแรกเจ็บปวดรวดร้าว
ครั้งที่สองแล้วจ๊ะ
ปวดแสบปวดร้อน
ไอ้และครั้งที่สาม
รื่นเริงบันเทิงใจ
แล้วอย่างนี้จะเอาเรื่องไหมฮะอย่างนี้
โอ้ไม่เอาเรื่องหรอกค่ะ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่ามีความสุข
เราสู่กันฟัง
เล่าสู่กัน
เขาส่งมา
เราสู่กันฟังแล้ว คุณแม่อยากจะบอกอะไรกับลูกเขยหรือว่าแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในวันนี้ไหมครับ
ก็จะอวยพรก็ไม่เป็นฉันคนเก่าก็ต้องเอาเพลงเก่าๆอะค่ะ
เอาต้องอย่างนั้นเลยครับ
เพลงฉ่อยเพลงฉ่อย
เพลงชอย
เพลงฉ่อยเพลงอะไรอย่างเงี้ย
ได้เลยฮะ
เอ้ยมา
อะไรทำอะไร
ลองกันหน่อยมาลองกันหน่อย ลองเพลงฉ่อยก็ได้อะไรก็ได้ขึ้นมาเลย
ร้องอะไร ร้อง แล้วร้องอวยพรเขาอย่าง
อวยพรอยากต้องอวยพรเขาดิ
เราร้องกันแล้วคู่กันนะ
ลองจ้า
เรามาชมกันให้ชัดเรามาผัดกันร้องให้เป็นจังหวะทำนองแล้วให้มันคล่องดี
เอ้ยคลองดีแล้วก็คลองดีฉันจะชมไมโครโฟนนี่แหละเจ้างัง
ฉันก็จะชมบ้างเพราะมันดังดี
ได้เพราะมันดัง
ได้ไหม
ได้ครับ
ดีเอ๊ะพูดถึงไฟฟ้านี่มันมาก็ยังไง
พูดถึงไฟฟ้า
ได้
โอ้ยพูดถึงไฟฟ้า
พูดถึงไฟฟ้า
มันมา
ยังไง
ยังไงมันก็มาตามสายของมันละสิมันมีแม่เหล็กทองแดงละหมุนแข่งกันมันช่วยกันผลักมันช่วยกันดันมันทำอย่างนั้นเราทำอย่างนี้เอชา
เอชา
เดี๋ยว
ชาชา
งานแต่งไปอวยพรอะไรไฟฟ้าเนี่ย
เอางานแต่ง
งานแต่งลูก
กลอนมันจะได้เข้ากัน
อ๋องานครับลูกเราจะมีผัว
ขออนุญาตนะขอด้นสดๆสักก่อนได้ไหม
ครับ
อะไรก็ได้
ได้นะ
แต่ถ้าฟังไม่ได้เดี๋ยวไล่กลับโต๊ะเอง
ลูกสาว
ลูกสาวจะมีผัว
ใช่
ลูกสาวอยากมีผัวกันจนตัวสั่นนะ
สารละ
อันขึ้นไม่ทันก็ร้องไห้
แม่จับมดทิ้งนางหน่อยแล้วมาต่อยทิ้งนางนม
ให้มันปูดให้มันปูดใจได้
เอชา เอชา
เดี๋ยว
อะไรนะ
อวยพรคู่ไปอะไรก่อน
ให้มันปูดให้มันกลม
เข้าตัวลูกชายกับลูกสาว
เอาโดนนะ
ขอบคุณนะฮะขอบคุณพ่อเจ้าบ่าวและแม่เจ้าสาวด้วยนะครับวันนี้นะฮะนอกจากท่านประธานนะครับประธานชายแมนที่จะมาเป็นเกียรติในงานนี้แล้ววันนี้เรายังได้รับเกียรติจากท่านนายกนะฮะวันนี้เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เป็นเกียรติมากครับ
นะครับขอเชิญท่านนายกสมโภชนะฮะขึ้นมากล่าวอะไรให้กับคู่บ่าวสาวครับ
นั่นนายกเดี๋ยวก่อนทำไมแต่งตัวแบบนี้นี่ นายกยกอะไรเนี่ย
ยกศาลพระภูมิครับ
ท่านช่วยกล่าวอะไรเป็นเกียรติในงานนะครับ
กราบเรียน ท่าน ผู้ว่าราชการ ท่านนายอำเภอ
นี่
ท่านนายกอบจ
ครับ
สจ ท่านนายกอบตท่านอบตกำนันผู้ใหญ่บ้าน และพี่น้องประชาชนที่รักทุกคนนะครับก็วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้มางานมงคล
สมรสครับ
มงคลสมรสของทั้งคู่นะครับ ก็ในวันนี้นะครับ ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับในงานแต่งงานนั้นผมผ่านไปหลายงานเหลือเกินก็อยากจะนำ สิ่งที่เคยเจอมา
ทำไมไม่พูดให้มันไหลๆลื่นๆมาอึกอักอย่างเงี้ยฮะ
ตามบ้านนอกพูดแบบนี้ครับ
เป็นลีลาการพูดเขา
ครับ
เหมือนระแวงอะไรสักอย่าง
ครับ ในการที่เราระแวง
อย่าพุ่งมาที่เดี๋ยวโดน
เรียนพี่น้องประชาชนนะครับยังไงก็ ให้แขกผู้เกียรติได้กินกันก่อนค่อยห่อกับข้าวกลับบ้านนะครับก็มาเล่าถึงประสบการณ์การไปงานแต่งคู่บ่าวสาวเนี่ย
ดีครับ ช่วยบอกอะไรเจ้าสาวหน่อยฮะ
เจ้าบ่าวเนี่ยวันที่ขอสัมภาษณ์หรือบนเวทีเนี่ยเจ้าบ่าวเขาจะมีเพลงให้กับเจ้าสาว
ค่ะ
ไม่เพลง ขอคนรู้ใจของไอ้พี่ลมพรหรือไม่หยุดตรงนี้ที่เธอของฟอร์ด
ครับ ครับ
เจ้าสาวเขาก็จะมีเพลงให้กับเจ้าบ่าว
เพลงอะไรครับ
หลังจากเข้าหอคืนแรกเจ้าสาวจะร้องเพลงนี้
ร้องเพลงอะไรครับ
เจ็บนี้อีกนาน
อ๋อพงพัดปกเหล็ก
ครับ
พอคืนที่สองเจ้าสาวจะร้องเพลงนี้ครับ
เพลงอะไรครับ
บาดแผล คราวนี้ รู้ดีว่าหนัก แผลมันใหญ่นักต้องรักษานาน พอคืนที่สาม
ครับ
ความคุ้นเคยความรักที่มีให้กันครับเจ้าสาวจะร้องเพลงนี้
เพลงอะไรครับ
เจ็บนิดนิดนะเจ็บนิดนิดนะเจ็บนิดนิดก็นิดเดียวเจ็บนิดนิดนะเจ็บนิดนิดนะเจ็บนิดนิดก็นิดเดียว พอคืนที่สี่ความรักมีให้กันมากขึ้น
ครับ
เจ้าสาวจะร้องเพลงนี้กับเจ้าบ่าวครับ
เพลงอะไรครับ
สบายสบาย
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 เริ่มสบายแล้ว
ครับผม
ครับ
พอคืนที่5ครับวันรุ่งขึ้นวันที่6เนี่ยจะต้องกลับไปทำงานที่บริษัทแล้ว
ถูกต้องครับ
จะร้องเพลงนี้กับเจ้าบ่าวเลยครับ
เพลงอะไรครับ
อีกดอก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 
โอ้
อยู่กันไปสัก2 ปีครับ
เป็นยังไงฮะ
เจ้าสาวกลับมาขอร้องเพลงให้กับเจ้าบ่าวครับ
เพลงอะไรครับท่าน
เลิกแล้วค่ะหนูเลิกก็เข้าแล้วค่ะ
ตัดตัด
เลิกแล้วค่ะหนูเลิกก็เข้าแล้วค่ะ
ตัดตัด
เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เจ้าสาวอย่า
ท่านพูดอะไรให้เงียบทั้งงานเลย
ผมกล่าว
สาทนฟังได้เนี่ย พูดอะไร
อะไรอะท่าน
อยากเข้าเรือนหอแล้วอ่ะ
เชิญต่อเลยครับท่านฮะ
คือก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ เราเนี่ย คุยพูดให้กับคู่บ่าวสาวเนี่ย
โอ๊ย
อะไรสาว
เศร้าเอาเลยค่ะคอยทาโดนแล้วได้ค่ะเนี่ยเมื่อยแขนเมื่อยขาไปเบิร์ดแล้ว
เดี๋ยวจะมาบ่นอะไรว่าแต่ว่าคุณน่ะเป็นใครพุ่งเข้ามาในงานเนี่ยเขากำลังพิธีการกันอยู่นายกยังพูดอะไรไม่เสร็จเลย
ปฏิโท เห็นไหมคะเนี่ยแต่งตัวจังสินักร้องค่ะสุดเนี่ยแพงนะคะเด้อรองเท้าเนี่ย800
รองเท้า800
แมนสุดเนี่ย1,500สร้อยเนี่ยสุดๆเลย
แพงสุดเลย
หนักสุดๆเลย
แล้วใส่มาทำไมล่ะครับ
มันงามอะค่ะ
เฮ้ยคุณเป็นนักร้องเหรอ
แมนค่ะ
เอ้า
นักร้อง
ใครเรียกนักร้องมา
ฉันจ้างเขามาร้องเพลงอวยพรให้ลูกสาวฉัน
ใครอะคนเนี้ย
เขาชื่อของเขาแหละ
ไอ้ แม่บอกชื่อดีกว่า
รู้สิเขามีชื่อ
แม่เมาแล้วอะ
อะไรแม่อย่าเมาสิ
ชื่ออะไรเขาชื่ออะไรคุณแม่
ไอ้อะไรจะฮะ
แม่จ้างมา
อ๋อ
มายุรี
มา
มายุรีสีแบบ
เดียนใจค่ะเดียนใจ
อ๋อ เดียนใจไอ้สายอีสาน
อ่ะเพลงมาเลย เฮ้ย
เป็นได้ลูก
ปีเจ็บไหล
เต้นได้แล้วเต้นได้กับนายก
ปีเกือบตายมาเอาอีปี
เชิญเลยครับ
ปีอีปีปีแน่อายสิขาดใจตายย้อนคนเอกอีปี ปีอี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 ปีเจ็บไหลคนเอกอีปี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 เกือบตาย ปีอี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 ปีแน่อายสิขาดใจตายย้อนคนเอกอี
อะไรอ่ะนี่มันงานแต่งงานของฉันแล้วนี่มันอะไรมันมาลำวงอะไรกันเนี่ย
วันวันนึงเนี่ยฉันกี่มื้อคะ
สองมื้อ
อ๋อเหรอ
จ้าบางวันก็ฉันมื้อเดียว
อ๋อ
ใช่
แล้วฉันใดฉันนั้นฉันตอนไหน
อันนี้ไม่ได้ฉัน
และตอนไหนที่ร้องไม่ต้องห่วงฉันละจ๊ะ
อ๋อต้องไปถามเสก
อ๋อฉันสองมื้อ
เป็นปลาช่อนแดดเดียวรูปร่างแบบนี้ ก็เลยกินเข้าไป
ปลาออกกะแล้ว
ไม่กินไม่กิน